สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ถึงพูดถึงวันที่เนี่ยก็ลืมทุกทีนะ วันนี้วันที่ แปด นะครับ แปด ตุลาคมก็จะพามาดูเรื่องของการทำรั้วนะ ยาวทั้งหมดนี่นะครับ สี่สิบห้า เมตรนะ จากนู่นเนี่ยมาถึงนี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าอะไรเป็นอะไรนะ อ่ะ คราวนี้รั้วนี่นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งดีไซน์นะ แต่นี่เจ้าของเขาต้องการเปลี่ยนดีไซน์นะ เพื่อให้มันเข้ากับบ้านนู่นนะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแบบ แต่ว่าก็ยังคงใช้ลักษณะโครงสร้างเดิมเนาะ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตรงนี้นะ เสาเนี่ย สามสิบคูณสามสิบ เลย นะ ดูดิกว้างใหญ่มาก นะ แล้วก็อันนี้ปกติเขาใช้ชั้นเดียวใช่ไหม ในชั้นเดียว เราเบิ้ลสองชั้นเลยนะ เบิ้ลสองชั้นนะครับ นี่ดูนะครับ อ่า ข้างบนนี่ก็เป็นทับหลังนะ ทำไมต้องมีด้วย เอ่อ ถ้าไม่มีนี่คือมันไม่แข็งแรงนะ มันเป็นเป็นเฟรมอ่ะ อันนี้มีเฟรมข้างล่างเนาะ เฟรมนี่ก็ต้องมีเฟรมนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ พาไปดู แต่ว่าก่อนถึงนั้นเนี่ย ก็มีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงดีไซน์นิดนึง อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวรถเข้าออกไม่ได้ เปลี่ยนแปลงดีไซน์นิดนึง คือตรงนี้เดิมเนี่ยเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่ง เสาก็เลยมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ <laughs> มันก็เลย span มันก็จะประมาณนี้ไหม เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ทำเสาหลอกนะ อันนี้คือเสาหลอกนะ อันนี้เสาจริง เสาหลอก แต่ออกมาปุ๊บเหมือนกัน เดี๋ยวเรา ฉาบปูนปุ๊บ มีปูนก่อข้างในนะเหมือนเลย แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็พับพับมานะ ไม่เป็นไร อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงแบบ ก็เลยได้เอาเสาหลอกนะขยายนี้มา เพราะแบบเดิมมันต้องใช้ตรงนี้ขึ้นไปอย่างนี้เนาะ อ่า แล้วพาไปดูนะ หัวเสา อันนี้ สามสิบคูณสามสิบ ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูบัวหัวเสานะ อย่างสวยเลย อ่า เดี๋ยวดูอันนี้ เสร็จแล้วเป็นยังไง เอ่อ มันก็เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ใช้เหล็กเก้าสองเส้นเลยนะเนี่ย เนี่ยเหล็กเก้าสองเส้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูนะ พาไปดูว่า เวลาบัวหัวเสานี่ โอ้โห เจ้าของกว่าจะเลือกได้นะ กว่าจะถูกใจเจ้าของเนี่ย บัวหัวเสาเนี่ยแบบ โอ้โห ใช้เวลาแบบเลือกเยอะมาก <laughs> เลือกเยอะ แต่ดูว่า ดูแล้ว ดูแล้วสวยนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้เป็นซุ้มประตูนะ ซุ้มประตูก็เลย ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผม <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดนึงนะ ก็เปลี่ยนแปลงแบบ แล้วก็เลยต้องได้ทุบรื้อตรงนี้มา อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ ตรงนี้เห็นไหมครับ บัวหัวเสานะ ปกติเนี่ยเขาประมาณ สิบหก แต่เนี้ยใช้ ยี่สิบ นะ สามสิบคูณสามสิบ นะครับ ก็ดูแล้วสวยนะ อืม สวยเลยเห็นไหม เจ้าของเลือกไปเลือกมาก็ โอ้ ได้แบบดี ผมว่าเออ มัน มันก็เรียบๆ แต่มันก็ดูหรูนะ สวย นะครับ สวยเลย อ่า นู่นนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า อันนี้เสาคู่เสาใหญ่นะ เสาใหญ่เนี่ยก็จะบัวอย่างนี้แหละนะ ลายเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าบัวใหญ่ แต่ว่าบัวใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถ คือมีนั่นแหละ เขาไม่ทำ เขาไม่ได้หล่อมาเป็นอย่างนี้นะ ต้องมาตัดเองนะ เนี่ย เสาใหญ่ประตูหน้าบ้านนะ นี่ประตูหน้าบ้านอันนี้ได้ modify ใหม่นะไปตอกเสาเข็มอะไรใหม่ให้มันเรียบร้อยของเดิมมันตอกไม่ลงผมจัดการให้มันลงแล้ว นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบัวเหมือนอันนี้แต่ว่าเป็นบัวใหญ่ๆเลยลายเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามัน มันไม่มีลูกแบบนี้นะมันต้องซื้อซื้อมานะตรงนี้เสานั้นเป็นแบบนี้นะเสานี้เราก็ใช้วิธี หล่อนะ หล่อโดยที่แบบเนี่ยเป็นอันนี้เลยนะก่อแบบอย่างนี้เลย นะก็เดี๋ยวก็ฉาบทีหลังก็จะเป็นเสาแบบ แบบนี้เลย อ่าอันนี้ได้มากดเข็มใหม่นะเพราะว่าเดิมมันกดไม่ลงหรือมีอะไรกันไม่รู้ เนี่ยได้ทำใหม่กดลงไปแล้ว ไม่ลงก็มีนะ <laughs> ลงก็ ก็ตามนั่นแหละนะไม่ลงก็คือไม่ลง ครับอ่าประตูนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าดีไซน์เป็นยังไงอ่าตอนนี้เป็นซุ้มก็เดี๋ยวดูดีไซน์ว่าเป็นยังไงนะแต่ที่ไฮไลท์สำคัญคือนี่เลย สวยเลยเสาอันนี้ซื้อมาลองก่อนนะเพราะว่ามันมีความจำเป็นนะเพราะว่า ถ้าไม่มีอันนี้ลองก็จะไม่รู้นะว่าเอ้ยเราต้องจับเสียมแบบไหนแค่ไหนอย่างไรนะก็ซื้อมาลองก่อนและพอได้ปุ๊บเราก็สั่งซื้อมาให้ครบเลยอีกกี่หัวก็ไม่รู้เนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ดหัวนะอ่าส่วนข้างในเดี๋ยวผมวันหลังพาไปเล่านะอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเหลือแต่ฉาบนะดูลายดิ ดูสวยมากเลยเป็นโรงจอดรถนะ อันนี้ขี้เกียจเข้าไปดูข้างในนะก็เอาถ่ายข้างนอกก่อนละกันครับก็เดี๋ยวต้องดูนะดูภาพรวมๆเอ่อผมเข้าใจว่า รั้วนี่นะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กนะเหล็กเหล็กอลลอย อ่าอันนี้ก็ดีไซน์เดิมมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วไปชิดของเขาก็ไม่ได้นะก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวคุยโม้ไว้ก่อนเลยรั้วบ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยที่สุดในย่านนี้ในเกาะนี้เลย เกาะคลองลัดโพนะคลองลัดโพจะสวยที่สุด อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาย้อนกลับไปดู ฝั่งนู้นเรื่องของเสาหลอกนะทุกคนก็จะงงว่าเอ้ามันหลอกกันทำไมนะมันก็คือว่าเป็นครีเอทีฟนะที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซึ่งออกมาก็สวยงามดีนะอันนี้กำลังเททับหลังนะทับหลังแบบนี้อ่าเทออกมาแล้วแบบนี้ครับ นี่เฟรม ก็คือ ไอ้เฟรมนี่นะนี่นี่ ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จะไม่แข็งแรงนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้แข็งแรงอะไรนะก็มีเฟรมข้างเนี่ยใส่เหล็กแล้วแข็งแรงล่างก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีเหล็กเนาะอยู่ตรงนี้ ก็ทำมันแข็งแรง เฟรมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะฉาบนะให้มัน สวยเลยแต่มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนพวกนี้นะของเราอะมันจะแบบ สามสิบใส่คูณสามสิบอันนั้นเขายี่สิบคูณยี่สิบนะแล้วก็ กำแพงเนี่ยหนาแค่หนึ่งชั้นอันนี้สองชั้นนะ สองชั้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับสองชั้นอ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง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 พาไปดู เสาหลอก เสาหลอกนะ ทำทำอะไรกันตรงนั้นนะ พาไปดูเสาหลอกนะฝีมือช่างสานี่ นี่ อันนี้ก็เททับหลังนะ เททับหลังแบบเมื่อกี้นะก่อนเทก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่เราใช้เหล็กเก้าเลยเต็มที่นะครับสองเส้น อันนี้น่าจะหนารวมๆมันมีสเปคสเปคของเรากำหนดอยู่ว่าเอา ยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้าเซน รวมเป็นสองเมตรห้าสิบนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสองเมตรห้าสิบ มาทวนเรื่องเสาหล่ออีกทีหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเจ้าของบ้านจะเอารถเข้าออกไม่ได้ เดี๋ยวรอให้ทำประตูเสร็จก่อนเนาะ เดิมสเปคเดิมมัน คือเสาเข็มอยู่ตรงนี้ไงแต่ว่าผมดีไซน์ให้มันเป็นอีกแบบนึง มันก็เลยอยู่ตรงนี้แล้วเหมาะแล้ว แต่คราวนี้มันเอ่อไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการให้เปลี่ยนดีไซน์นะเป็น เอ่อเหล็กดัดเหล็กอลอยอะนะให้มันเป็นช่วงละ สองจุดแปด เมตรเท่ากัน ก็เลยได้ขยับมานี่นะก็ใกล้เคียงนะ สองจุดเจ็ดห้า นะอ่าอันนี้ก็เลยเดิมเป็นเสานี่ก็ไม่ได้หล่อนะไม่ได้หล่อแต่ว่าก็จะหล่อให้มันแข็งแรงไปนะกลายเป็นเสาเอ็นไป อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงต้องตัดไปนะหรือว่าหักมานี่หักมานี้ อ่าอันนี้ต้องการเสาแบบนี้ใช่ไหมแต่ไม่มี ไม่มีก็เลยต้องก่อเสาหลอกนะแล้วก็ฉาบไปพอเสร็จสับเนี่ยมันจะเหมือนกันเลย ก็คือจะดูไม่ออกนะ <laughs> ก็จะกลายเป็นเสาหลอกนู่น ปึ๊บเดี๋ยวดูรอบๆนะแต่ว่านี่ยังไม่ได้ใส่ปูนนะเดี๋ยวกรอกปูนเข้าไปแต่ว่ามีเหล็กแล้วนะครับเสร็จตอนนี้เจ้าของบ้านก็จะแบบว่า ปึ๊บนี่ก่อไป ให้มันสุดนู่นอีกนะครับมันก็จะได้ดูรับกันนะครับนู่น ดูรับกันอ่ะก็จะเสร็จเรื่องเสาหลอกนะเสาหลอกเนี่ยคือ เป็นเสาที่ไม่ใช่เสาจริง แต่ว่าออกมาปุ๊บก็จะดูไม่รู้แล้วนะ <laughs> มันจะเป็นเสาจริงเลยนะครับก็จะได้ สแปนนะที่พอดีกันเห็นไหมครับ ห่างกันประมาณห้าเซนนะคนทำเหล็กดัดก็เดี๋ยวมาปรับให้มันพอดี นี่คือเสาหลอกนี่คือเสาจริงหล่อไม่ได้หล่อนะครับก่อขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวกรอกปูนเข้าไป นะครับตรงนี้เว้นช่องไว้ รถออกก่อนนะเสร็จแล้วค่อยอุด อ่าก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูตอนมันเสร็จนะมันจะสวยงามมากครับ